อยากจะขอขอบคุณหลาย ๆ กลุ่มคนในครอบครัวของ GC เริ่มมาตั้งแต่รุ่นพี่ปี 4 เป็นรุ่นของพี่สละ พี่โอ พี่อัง พี่เบียร์ พี่ๆรุ่นนี้ได้เป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้สร้างของรุ่นต่อมาก็คือรุ่นของตัวหวานเอง ได้ส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆ ได้สร้างรากฐานสิ่งดีๆ อะไรหลาย ๆ อย่างไว้ให้รุ่นน้องต่อมา แล้วพวกพี่ก็ทำให้พวกหนูเอาสิ่งเหล่านั้นมาสานต่อให้น้องๆต่อไป ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ต่อไปเป็นเพื่อนๆ ร่วมชั้นปีที่ 3 ด้วยกัน GC รุ่นปี 3 รุ่นนี้ หลายครั้งที่เราก็มักจะพูดกันว่า เฮ้ยมึง ปีนี้กูคงไม่นะ ปีนี้เหนื่อยจริงๆ ปีนี้ไม่ไหวอ่ะ ปีนี้กูคงไม่ล่ะ แต่สุดท้ายแล้ว ก็ยังเห็นทุกคน กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ทิ้งกันไปไหน ต่อไปเป็นน้องปี 2 น้องปี 2 เรียกได้ว่าปีหน้าก็จะต้องเป็นผู้บริหารหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่สืบทอดดูแลทีมเป็นรุ่นต่อไป พี่ไม่รู้ว่าในปีหน้ามันจะเกิดอุปสรรค หรือว่าเกิดปัญหาใดๆกับทีม แต่อยากขอให้น้องที่จะมาก้าวขึ้นมาเป็นผู้ดูแลทีมในรุ่นต่อไปทำหน้าที่ให้อย่างดีที่สุด พี่ๆหลายคนที่เขาหมดหน้าที่ในการเต้น หมดหน้าที่ในการบริหารทีมไปแล้ว เขาก็หวังไว้ว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาดูน้องๆอีกครั้ง ส่วนน้องๆปีหนึ่งในปีนี้ พี่ขอบคุณมากที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้น้องๆปีหนึ่งทุกคน หนูจะทำหน้าที่ในฐานะผู้รับซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นในปีนี้อะไรที่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบ อะไรที่หนูรู้สึกว่ารุ่นพี่ได้ทำผิดพลาดบกพร่องกับพวกหนูไป ในวันหน้าที่พวกหนูต้องก้าวขึ้นไปเป็นรุ่นพี่ เก็บสิ่งนั้นไปปรับใช้ และไปมอบสิ่งดีๆ ให้รุ่นน้องรุ่นต่อไปที่หนูต้องเป็นคนดูแลเขา สุดท้ายนะคะ ขอบคุณรุ่นพี่ GC ทุกๆคน ตั้งแต่บรรพบุรุษ GC ทุกๆคนนะคะ ที่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ และอยากให้พวกเราทุกคนรักษามันไว้ตลอดไปนะคะ อยากให้ GC อยู่ไปตลอด ไม่ว่าจะเป็น 10 20 ปีหรือนานกว่านี้ก็ตาม